ดัชชู วันนี้เราก็อยู่กับเกมวันพีชกับโลมาโจรสลัดตัวนี้เราจะมาเล่นเกมวันพีช กันนะครับ ซึ่งไม่ได้กลับมาเล่นมานาน ไปกดเข้าเลย รอแป๊บ กำลังทำการเชื่อมต่อ กรุณาสักครู่รอสักครู่ ลูฟี่เกียร์5เนี่ยโคตรเท่แล้ว แต่ถอดเสื้ออย่างนี้เลยเหรอ ไม่รู้เจอมีหนวดขาวตอนหนุ่ม ซึ่งผมชอบตอนแก่ ถ้าได้ตอนหนุ่มมาผมก็ไม่เสียใจนะครับผมก็ดีใจ นี่ มีเนื้อมีรูปโจรสลัด มีธงมีอะไรหลายต่างหลายอย่างไม่ใช่หลายต่าง ปรับแสงก่อน ผมจะไม่โทรศัพท์ดับผมก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อย ไป ที่7เพชรครับ นี่ผมได้ลูฟี่เกียร์4กับไคโดมาด้วย ผมขำตอนมันขำอ่ะ ไปอย่าไปเล่นกันดีกว่า เอ้ยเนี่ยเติมเช่ามา ไป ผมจะไปเล่นตัวเช่าก่อนนะ มา ครั้งที่แล้วผมหยุดเล่นผมไปทำอะไรบางอย่างแต่ผมไม่บอกหรอก ถ้าผมบอกยังไงมันต้องติด เหลืองหรือติดอะไรสักอย่างแน่นอน ซึ่งเพื่อความปลอดภัยผมไม่บอก มันก็ไม่ใช่คำหยาบหรอกครับมันก็เป็นคำปกติที่มันไม่ค่อยสุภาพอะ นี่ครับมีเมืองอะไรไม่รู้ ผมจะใช้ตัวอะไรนะเอาใช้ลูฟี่นี้ดีกว่า ลูฟี่เกียร์สี่สเน็กแมนโซนหนวดดำ หรือ มาเชลดีทีสผมจะใช้ทีหลัง ผมไม่รู้จักตัวนี้ ผมก็อาจจะรู้จักชื่อเอ็มของมันไม่ได้นะ ถ้าผิดก็ผิดถ้าถูกก็ถูก มาสนาคอม มีเกียร์5ด้วยวะ แล้วก็มีเกียร์5ตัวดำ2ตัว เย้ เป็นตัวได้แล้วไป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  นี่ไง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  หนวดดำ โอ้ย ตายแล้ว ทีผมตายหมดเลย เอามาใช้หนวดดำก็ได้
まずはこっちの頭を先につけ。
อันนี้ดีกว่าไม่อยากเหมือนใคร ไม่อยากเหมือนฝั่งนั้นอะ เดี๋ยวหนวดดำผมใช้
俺に任せろ。
อะไรอะ ผมว่าทีมเขาชนะหรือเปล่า
いかねえんだぞ。
ไม่เป็นไร ครั้งหน้าผมใช้ อะไรดีวะ ผมมีไคโดกับลูฟี่ ไป ผมว่าผมเช่านี่มันตายง่ายไปหน่อย ผมว่าที่ผมเช่า หนวดดำผมยังไม่ลองให้ทุกคนเลย เดี๋ยววันหนึ่ง ผมลองให้แน่นอน แต่ผมขอเล่นตัวพวกนี้ก่อน <laughs> กล้ามสั่นเลย โหดจัด เออ ไปเล่นกันดีกว่าโอ้หนวดดำโหดจริงให้เป็นพลังสีดำเหมือนสีม่วงวะ ดำม่วงนี่โคตรเท่เลย โอ้โห เมืองที่ไหนวะเนี่ย สวยดีเอาลูฟี่เกสีไปก่อน ของดีแล้วเก็บไว้ทีหลัง แต่ถ้าลูฟี่เกสีตายแต่มันว่าผมว่ามันตายง่ายนะมันอึดมากเลย ผมเลยเล่นมาหลายรอบแล้วไป ทีนี้จะสุ่มให้ดูนะ โอ้ลูฟี่เอาโก้มีใครบ้างเนี่ยซาโบเปล่าวะ แต่ผมว่าอาจจะไม่ใช่นะ อาจจะใช่ก็ได้ ลูฟี่เกสีร่างนี้ก็โอ้ไม่ใช่ลูฟี่ร่างนี้ อะไรเนี่ย ลูกโป่งเหรอ จะไปดึงโป่งก่อนเลย
もう誰も信じねえ。
เออ นี่ไงลูฟี่เหมือนกันก็ <laughs> หนีเลย
もう誰も信じねえ。
ไปปานี้เว้ย
もう誰も信じねえ。
เอาเสร็จแล้วเหรอเดี๋ยวเพิ่งเล่น
危害を加えよう
บอกแล้วชนะแล้วครั้งนี้
時代が少し動いてるかもな。
โคตรได้ไงลูฟี่กินสี่อะ บาวแมนเท่านั้นนะแทงแมนกับบาวแมนที่เด้งแต่สเน็กแมนเป็นตัวที่ต่างจากใครชื่อก็ยาวกว่าใคร แทงกับบาวแมน แทงแมน มีแค่2พยางค์นะ ถ้าไม่รวมคำว่าแมนก็มีแค่1พยางค์แต่สเน็กแมนมันมี3พยางค์ถ้าไม่รวมคำว่าแมนก็มี2พยางค์เนาะ แล้วก็ไม่เด้งเหมือน คนอื่น เป็นตัวโดดเด่น เนาะ รู้แล้วเก่งกว่า แต่ว่าผมชอบตัวที่กากว่า เราเล่น ขอเก็บเพชรก่อนว่ามีเปล่า ไม่รู้มีเพชรไหม ไม่ โอ้ยถ้ากดไปนี่โอ้ ใครดูขำแบบอย่างเงี้ยโคตรเท่เลย ไม่มีเพชรแต่มีของอย่างอื่นผมก็รับเอา ไหนวะ หมดคลิปนี่หายากเนาะ ไว้นี่เลย ไปเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาใช้ตัวหนวดดำกันบ้าง มีแต่คนได้หนวดดำหรือไม่รู้ว่าเช่าเปล่า <coughs> ชนะ5ครั้ง รวด โอมบิ๊กมัมอะไรของเขาเนี่ย หัวไฟวะ คือแบบ วันพีช18 นาทีไวจังวะ เอาที่เดิม อุ๊ย ผมไปโดนดำของเขาบ้างดีกว่า <laughs> อ๋อ แล้วเขาจะเปลี่ยนลูฟี่ไว้เนี่ยเป็นแก๊งหนวดดำ ผมก็จะมาใช้หนวดดำกับเขามั่ง
どこへ行こうと逃げ場はねえぞ。
ค่ะคือ
どこへ行こうと逃げ場はねえぞ。
โอ๊ย เดี๋ยวขอลุกก็หนวดดำ มันมีแต่คนใช้หนวดดำอ่อนจัง
ここは俺がもらっちまう。
เอ้า แย่งผมเหรอ เดี๋ยว ติด เดี๋ยว ผมติด มันตายง่ายไปหน่อยไหมสเน็กแมนมาไงวะอ๋อฝั่งนู้นเนี่ย ไม่เป็นไร ผมจะใช้ หนวดดำ จริงๆผมอยากได้ร่างนั้นนะร่างที่จากการหนวดขาวอะ ร่างนั้นนะเพราะ มันดูมีสี น้อยกว่าแต่มันมีหลายสีดี แกไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องยุ่ง โอ้ยอะไรเนี่ย อย่ามาขัดขวางผมดิ ไม่หนูดำมันตายง่าย มันไม่มีหนวดขาวให้เช่าเหรอ เดี๋ยวต้องถามพี่วาน ร้าน ไม่เช่า ไม่มีให้เช่า น้ำไป อ๋อ นี่ผมตายหมดเลย ผมแพ้เลย แพ้อีกแล้ว ปกติชนะเนาะ คิดว่า1 ชั่วโมง ลุงนี้จะได้เพชรไหมเนี่ย ไม่ได้หรอก ดูดิ ดู มันจะได้ที่ไหนถ้าผมอะ ไม่ชนะ จะได้ไหมล่ะมันได้สักของอะไรไม่รู้ แต่มันก็ต้อง นี่ เดี๋ยวจากบ้านมากันนี่ หนวดดำ นี่ เล่น ผมอยากเปลี่ยนตัวเช่าหน่อย ผมยังไม่มีตัวเช่าคนอื่นเลย ไม่ต้องเช่าไว้ ยังไม่ได้ใช้ใครดูให้คนดูเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าผมใช้ คลิปนี้แหละไม่ใช่ครั้งหน้า ฉายาหนวดขาว ฉายา ที่มีชีวิตที่แข็งแกร่งสุดในโลก ฉายาใครโดนนะไม่ใช่ฉายาหนวดขาว ฉายาหนวดขาวคือฉายาของคนไทยนะ นี่ ลูฟี่เกียร์สีบอลแมนผมให้ใช้ทุกคนนะให้ไปแล้ว ผมจะเลือกมาทำไมเนี่ย ก็ลูฟี่เกียร์สีก็เกียร์สีเหมือนเดิมหนวดดำก็หนวดดำเหมือนเดิม แต่แค่คนละร่างไง นี่ค่ะ หนวดดำร่างนี้ไม่มีอะไรอ่ะ มีแต่คนชอบใช้หนวดดำเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่หนวดดำที่เขาคุ้นเคยมา อยากไปอ่ะ โอ้ย มันดำร่างนี้มันดูอ้วน สกาซึกิ ทาบาก้ารอ
少しはやるな。
รับร่างนี้แข็งแกร่งว่ะ ตัวพ่อนี้น่ามาหนักจริงล้มเลย โหตัวใหญ่มีปืนด้วยเหรอ แต่ปืนไม่ใช้วะ ไม่ตายนะหนูดาตัวนี้มันแข็งแกร่งเกินหนูดาตัวนี้ที่ผมใช้มันไม่รู้ผมใช้กากกว่า
これこそが
อันนี้มันเสียงอะไรไม่รู้ เสียงผลักกระเซีย
Make some noise in here. Oh yeah. Are you ready? Go!
ไปผมจะทำเป็นปกคลิปนะ ไปเดี๋ยว หลังจากนี้ผมก็จะ ไปใช้ไคโดกัน เดี๋ยวผมไปใช้ไคโดให้ไป เตรียมตัวดูได้เลยทุกคนไคโด นะทุกคน เฮ้ย มาริโซนี่ ตอนนี้ไคโดจะบุกเมืองนี้แล้ว ฝั่งนู้นมีโอเด้งด้วยอ่ะเคยสู้กับไคโดด้วย แต่ไคโดร่างนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงไงต้องไปล่าใส่เสื้อขาว ซึ่ง ผมยังไม่มี แต่มีร่างนี้ผมก็ต้องใช้อ่ะนะ อย่างน้อยผมก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่ ผู้แข็งแกร่งมันก็ตายง่ายไปหน่อย
俺は逃がしはしない。エースが許さねえってよ。
มีท่าทีผู้สูงจริงๆ ไปผมจะบุกไปแล้ว เราจะเข้ามาทำไมนะ
何の真似だ。
ดูดิเลย มันก็ตายอ่ะ ไม่เลลี่ก็มีว่ะ เลลี่สีเงา เมื่อก่อนพี่วามเคยบอกว่าผมเคยมีเลลี่ โอ้ ยังไม่ได้ใช้เลย ไปรับเหรียญกันว่าจะไปรับเพชรกันว่าจะได้หรือไม่ อาจจะได้ก็ได้นะ ปิดปิดปิด มูซ่าโคเทมูซ่าดาบุพา ลองอีกครั้งผมอยากลองอีกครั้ง รับเพชรก่อนว่าได้หรือเปล่ามาดูกัน ไม่ได้เลย ไม่เป็นไร ถึงเราไม่ได้รับเพชรแต่เรา ยังมีตัวที่เราชอบอยู่เยอะ อันนี้ใช้ลูฟี่เกสี่ป่ะ บาวแมนสเน็กแมนไม่ใช่ต้องเป็นบอลแมนดิสเน็กแมนเรามันต้องเช่าไว้ เราไม่ได้เช่าไง เราเช่าแต่บาวแมนทั้งที่เราก็มีแล้ว อันนี้จะเป็นต่อสู้สุดท้ายนะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะจบคลิปแล้วแต่ผมก็ไม่ใช่ว่าจะเลิกทำ คลิป ประเภทจะผมไม่ได้จะเลิกทำวันพีชแบบคลิปพวกนี้นะ ผมก็ยังทำอยู่แต่ว่าแค่อันนี้การต่อสู้สุดท้ายของคลิปนี้เฉยๆ ต้องงงนะผมยังเล่นอยู่ แต่ผมยาวแล้ว แต่มือเหลี่ยมอะ
お前らは今新時代を相手にしてんだよ。
เนี่ยตัวที่มันดึงธงตอนสุ่มนี่มันก็ดึงธง วิ่งขึ้นไป เอ๊ะนอนยังเด้ง กดดิ ดึงไม่ได้เหรอ
時に泳ぐのよ。ここは一旦。
ขอตัวเดิม ใครดูผมใช้แล้ว เฮ้ยใครดูดีกว่า ดู มา กินเหล้าก่อนนะไคโด รู้รีบๆเกิดดิไอ้เพื่อน อุ้ยเลย
お前ら人間と
ตึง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  ตึง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ได้แต่หีบมาเนาะ โถ่เอ้ยได้หีบไม้ ก็ไม่ได้อะไรบ้างนะดีกว่าไม่ได้เนาะ ไปลองแล้ว เพราะนี่คือการ ขาย ไม่ต้องมีใครมาเรียกตอนนี้หรอก ซึ่งถ่ายคลิปอยู่ชอบมีผู้ใหญ่มาเรียกเนาะ เรียกแบบผมต้องไปอ่ะเนาะเดี๋ยวจบคลิปแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย